สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน อาร์ อี ซี ยู ที่รักของอาจารย์มาทั้งหลาย วันนี้วันที่ศุกร์ที่ สิบสาม เดือนพฤษภาคมนะครับ เขาเรียก Bad Friday ฝรั่งถือมาก สิบสาม วันศุกร์ เพราะพระเยซูเนี่ยนะครับ มีเรื่องมากมาย ถูกตรึงกางเขน แต่ สิบสาม ของเรานะฮะ ไม่ถือว่าเป็นลักษณะนั้น วันนี้วันศุกร์ผมจะพูดสองเรื่องนะ กระตุ้นเศรษฐกิจกับความมั่นคง เอาเรื่องมั่นคงก่อนก่อนดีกว่า อย่าทะเลาะกับเขมรเป็นเพื่อนบ้านเรา อย่าต้องถึงลงไม้ลงมือต่อปากต่อคำได้ ตบหลังตบไหล่ได้ แต่ห้ามลงมือเด็ดขาด เหมือนเราทะเลาะกัน น้องชายเราอะเพื่อนเราเนี้ยห้ามเด็ดขาดนะคราวที่แล้วทหารทำดีมาก สามารถจะไกล่เกลี่ยได้โดยไม่เสียเลือดเสียเนื้อเลือเลย อย่างนี้ครับ เยี่ยมมากนะครับ คนจีนก็ถือว่าชัยชนะโดยไม่เสียเลือดเสียเนื้อเขมรนะเป็นเพื่อนบ้านเรา ลาวเป็นเพื่อนเรานะครับ เพื่อนบ้าน พม่าเป็นเพื่อนบ้านเรา แต่แปลกอย่างทำไมแล้วไม่ทะเลาะกับมาลายูรู้ไหมครับ ทั้งที่ที่ชายแดนเนี่ยโอ้โหยาวเลย ไปศึกษาในอดีต เพราะเราได้ตกลงมีการปันเขตแดนกันเมื่อตอนสมัยจอมพลสฤษดิ์เพอเอิญผมมีเป็นลูกศิษย์ซึ่งเป็นทหารเขาเล่าให้ฟังว่าต้องลาไปครับไปเรียนหนังสือไปด้วยไปประชุมเรื่องปักปานปักเขตแดนไทยมาลายูเนี่ยครับนี่คือการเจรจาจำไว้นะครับ ก่อนรบเจรจารบแล้วก็เจรจา ระหว่างรบก็เจรจา เจรจาอย่างเดียวเลยเขมรนี่คืออย่าทะเลาะกันนะฮะเพื่อนบ้านนะครับสองอ่าเดี๋ยวจะพูดเรื่องความมั่นคงประเทศเลยเอาเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับขณะนี้กำลังปรับอะไรครับงบประมาณ ก็ขอให้ฝ่ายค้านช่วยดูว่ารัฐบาลไทย อย่าให้ฟุ่มเฟือยสตงเนี่ยอะไรเงี้ยฟุ่มเฟือยมากๆ เงินก็ไม่ค่อยมี เรากู้เข้ามาก็เยอะ เราต้องกู้มาอีก กู้มาโปรยอีก กู้มาเสียภาษีจากเพราะงบประมาณมันขาดเหลืออีก บาปกรรมอย่างนี้เขาเรียกสร้างหนี้ให้ประเทศ ระยะยาวก็เหมือนอเมริกา แล้วหนี้มันก็ทบต้น แล้วก็ให้กู้มา ใส่แก้ดอกเบี้ยอีกมันก็เป็นดินพอกหางหมู มันก็จะล้มละลาย มันก็เป็น เอ็น พี แอล อเมริกากำลังจะเป็น เอ็น พี แอล ประเทศไทยอย่าให้เป็น เอ็น พี แอล นะครับ เพราะหนี้สาธารณะสูงมากๆหนี้ส่วนตัวก็สูงนะครับ นี่คือปัญหาในการ วิธีกระตุ้นเศรษฐกิจผมก็บอกแล้ว อย่ากระตุ้นด้วยการโปรยเงินนะครับ มันมีวิธีกระตุ้นเศรษฐกิจต้องสร้างงานสร้างงานสร้างงาน วิธีการสร้างงานก็คือถ้าไม่มีเงินก็ประเทศไทยมีจุดแข็งอะไรบ้าง ฝากสภาพัฒน์ไปศึกษาดูทำ SWOT analysis ทำสอนคนอื่นได้หมด ไม่รู้เลยประเทศไทยจุดแข็งอยู่ไหน จุดอ่อนอยู่ไหน ปัญหาอยู่ตรงไหน โอกาสเป็นยังไง ไปทำการบ้านมาซะ จะได้รู้ประเทศไทยมีอะไรแข็งก็บอกให้ก็ได้ ส่วนที่แข็งที่สุดคือเราเป็น center ของ Southeast Asia เป็น network ใหญ่เลย เชื่อม Southeast Asia ทั้งหมดทางน้ำทางบกเราไม่เคยใช้โอกาสนี้เลยเนี่ยเรื่องหนึ่งนะครับสองอาหารเราดีมาก มีทางเหนือทางตะวันออกนะเราปลูกอาหารดีปรุงอาหารเก่งถนอมอาหารไม่เป็นที่อาหารแล้วนะครับปัจจัยสี่นะครับ สามเรื่องพลังงานเรามีแดดทั้งปีอาหารอย่าไปขุดเผาน้ำมันนี่คือจุดแข็งของเราทั้งนั้นเอามาพัฒนาเป็นปัจจัยห้าลงทุนเกี่ยวกับปัจจัยห้าให้หมดอย่างอื่นไม่เอาอย่าไปทำคลิปมาอย่าลงทุนโอ้ยทำอะไรก็ไม่รู้ส่วนรถยนต์เนี่ยนะครับเก่งอยู่ในอดีตเราเก่งเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วครับ หลายประเทศเราจะเก่งแค่เป็น network ส่วนหนึ่งของการผลิตรถยนต์เท่านั้นกับ อี วี นะครับฝาก SWOT Analysis ประเทศไทยกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นด้วยการก่อสร้างนะครับที่กระทรวงก่อสร้างเราทำดีแล้วไปทำซะน้ำท่วมแก้ไขซะอาหารไม่พอกินไปทำซะช่วงนี้ส่วนปัญหาที่จะเกิดขึ้นระยะยาวทำให้คุณอุ๋งอิงถูกฟ้องร้องเนี่ยผลักดันไปปีเจ็ดสิบคาสิโนอย่าไปยอมทำครับโปรยเงินรอบใหม่ก็อย่าไปทำนะครับจำไว้เลยครับ G อะไรครับ G Roulette เนี่ยนะครับนะอย่าไปทำประเดี๋ยวจะมีปัญหา วันนี้ก็ขอให้โชคดีครับอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกับเพื่อนบ้านกระตุ้นเศรษฐกิจเร่งด่วนนะครับวิธีกระตุ้นไม่มีเงินไม่ไม่อะไรครับเปิด concession ใครจะมาทำ Southern Seaboard ที่หนึ่งมาเลย concession เก้าสิบเก้า ปีเหมือนปานามาไม่ต้องใช้เงินครับเห็นไหมครับใช้ concession วันนี้สวัสดีทุกท่านขอให้คุณโชคดีครับฝนตกแล้วครับโปรยปลายแล้วใจจะได้เย็นๆนะครับแก้ไขปัญหาในเชิงบวก อย่าไปยั่วเขาทะเลาะกัน นะผมก็สื่ออันหนึ่งสื่อที่ดีจะขายข่าวได้ถ้าคนต้องทะเลาะกันผัวเมียต้องทะเลาะกันนะดาราต้องทะเลาะกันเพื่อนบ้านต้องทะเลาะกันขายข่าวนะครับ อันนี้อย่าไปทำอย่างนั้นนะครับเราขายข่าวในเชิงบวกดีกว่านะครับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ